อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักชาว Identity ไฟว์ ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจูเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน เข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ตอนนี้นั้น iden ของเราเนี่ยก็มีการส่งรูปมายั่วน้ำลายแฟนๆกันรัวๆเลยทีเดียวนะคะ กับการ collab ครั้งยิ่งใหญ่กับการ์ตูนสุดดังนั่นก็คือโคนันนั่นเองนะ รอบก่อนเนี่ยก็มีตัวละครหลายๆตัวเอามาให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะคะ เป็นชายหนุ่มที่ดูแล้วหล่อสุดๆเลยโดยเฉพาะกับคุณจอมโจรคิสของเรานั่นเองนะ แฟนๆหลายคนเนี่ยก็ฮือฮากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่ามีแค่นี้นั้นไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้ทางทีมงาน iden ก็ได้มีการเผยภาพที่น่าสนใจออกมาภาพหนึ่ง นั่นก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งพอเห็นภาพนี้เนี่ยแฟนๆหลายคนก็มีการคาดเดาเอาไว้ว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะมี skin นั่นก็คือตัวของบาร์เทนเดอร์ของเรานั่นเองเนาะและในวันนี้ทางทีมงานก็ได้มีการเฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไร ครั้งนี้ Jubjang ก็จะพาไปดูกันนะคะ แต่บอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้นั้นเซ็กซี่มากแม่ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวละครที่จะมี skin ใหม่อย่างที่ทุกคนคาดเดาก็ไม่ผิดนะคะ นั่นก็คือสาวน้อยบาร์เทนเดอร์เรานั่นเองนะ และมาดูภาพนี้นะคะ อันนี้ก็คือภาพแบบว่าคร่าวๆเนาะ อันนี้เนี่ยเป็น skin มาจากการ์ตูนสุดดังเรื่องโคนันของเราด้วย ซึ่งดูแค่นี้เนี่ยเป็นภาพขาวดำคือสวยมากๆเลยนะ ผมเนี่ยผิวสวยเลย แล้วก็มีตากระดุม จมูกเป็นสันเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้าทุกคนเห็นภาพนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันดีกว่าค่ะ ชุดของเธอนั้นเป็นสีดำตั้งแต่กระโปรงแล้วก็เสื้อ ซึ่งต้องบอกว่าเซ็กซี่มากๆ เพราะว่าเสื้อของเธอเนี่ยแหวกไปถึงอกแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อไว้ข้างในด้วยนะ อันนี้เนี่ยเห็นเป็นเนินชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยทีเดียวเชียวนะคะ ส่วนผมเนี่ยรอบนี้ผมของเธอนั้นเป็นสีทองสว่างแล้วก็พริ้วไหวมากๆ ปากกระจับแต่งแต้มไปด้วยสีใส่ต่างหูสีดำนะคะ ส่วนตากระดุมสีออกฟ้า คือโดยรวมแล้วตัวละครนี้บอกได้คำเดียวว่าเป็นตัวที่ดูดีลึกลับและดูสวยมากๆเลยทีเดียว สำหรับตัวนี้นะคะ ในเรื่องการ์ตูนโคนันของเราเนี่ยเธอมีชื่อว่าชารอนวินยาร์ดซึ่งประวัติคร่าวๆคือเธอเคยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียง แต่ตัวของชารอนเองก็เป็นสมาชิกองค์กรชุดดำอย่างลับๆ ซึ่งมี codename ว่าเบลมอสด้วย อดีตของตัวละครตัวนี้หลายคนยังบอกนะคะว่ายังคงเป็นปริศนาเพราะว่าดูเหมือนว่าไม่ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูแก่ขึ้นเลย ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเกิดจากการใช้ยาตัวหนึ่งขององค์กรนั่นเอง หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ชารอนนั้นจะว่าเป็นหนึ่งในคนที่อันตรายมากๆและสามารถปลอมตัวและเสียงได้อย่างแนบเนียนสุดๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆเลยอย่างโคนันของเราเองเนี่ยเวลาปลอมเสียงก็ต้องแบบมีโบซึ่งติดกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างทำให้เสียงเขาเปลี่ยนไปใช่ไหมคะแต่สำหรับชารอนเนี่ยคือเสียงสามารถเปลี่ยนได้เองเป็นความสามารถของเธอเองเลยด้วยความสามารถพิเศษอื่นๆของเธอเนี่ยก็คือการใช้สมองวางกลอุบายได้อย่างแยบยลนะคะและเธอก็มักจะได้สิ่งที่เธอต้องการเสมอซึ่งนี่นะคะก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆของตัวนี้นั่นเองตัวเธอเนี่ยยังมีความลึกลับบางอย่างยังรอคอยการสืบเสาะแล้วก็ค้นหาอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้สามารถไปตามดูประวัติต่างๆได้ในการ์ตูนเรื่องโคนันกันเลยนะคะหลายคนเนี่ยถ้าเป็นแฟนโคนันจริงๆก็น่าจะผ่านตาตัวนี้เนี่ยแหละแต่บอกได้เลยนะคะว่าเป็น skin ของบาร์เทนเดอร์ Jubjang ว่าเหมาะสมแล้วก็เข้ามากๆเพราะว่าน้องเนี่ยดูเซ็กซี่ขี้เล่นแล้วก็ดูสวยมากๆเลยทีเดียวแล้วบาร์เทนเดอร์สาวของเราเนี่ยก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะเร็วๆนี้เนี่ยบ้านเราก็คงจะได้สัมผัสกันแหละอาจจะต้องรอคอยกันก่อนนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ถ้าเข้ามาเนี่ย Jubjang ก็จะรีบมาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะหลายคนตอนนี้กำตังรอไว้แล้วจ้ะแม่คือพร้อมมากเวอร์ครั้งนี้คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ Jubjang ก็เอาข่าวสารมาบอกให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะและถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยเด้อเวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเสียตังค์เสียตังค์